ตัวของพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ที่ตอนนี้สหรัฐกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะจัดเก็บภาษีอย่างไรเพื่อให้ประเทศตัวเองได้ประโยชน์ เช่นเดียวกันกับเรื่องของ rare earth ที่มาแรงประเทศไทยเรามี rare earth แต่ว่ามันจะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรกันยังไงเพราะถ้าเราดูในเรื่องของ rare earth นะฮะมันจะมีเรื่องของพวกสิทธิ์ของชุมชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องแต่ว่ามันต้องทำ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ แล้วก็ rare earth มันเป็นธุรกิจที่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพอสมควรนะจากที่ดูที่อย่างเช่นที่พม่าที่เขามีการทำ rare earth เนี่ยจะเห็นว่ามันมีมลพิษอะไรเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นในแง่มุมนี้ถ้าจะสร้างข้อตกลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีความน่ากังวลใจอยู่ว่าแล้วท้ายสุดเรามีกลไกในการจัดการไอ้ไอ้ประเด็นพวกนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน
อืม
พวกภาษีเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะถ้าเรามี rare earth ไปแลกเนี่ยมันควรจะได้ดีลที่ค่อนข้างดีนะฮะมาเลผมเข้าใจว่าก็จะพยายามใช้ rare earth ในการเข้ามาแลกเปลี่ยนกับการเปิดพวกนี้แหละครับอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆ ซึ่งมาเลเซียเนี่ยก็ส่งออกไปที่สหรัฐมากงั้นไทยเราก็ต้องใช้โอกาสนี้เหมือนกันในความพยายามที่จะใช้
อืม
rare earth หรือใช้ความสามารถสินค้าอื่นๆนะที่เราค่อนข้างเด่นนะเช่นเราจะนำเข้าพวกข้าวโพดสัตว์เลี้ยงพลังงานเครื่องบินเนี่ยก็เอาไปต่อรองเพื่อจะให้เราได้ในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศเราด้วยครับ